ให้ดูว่าถ้าได้ก็ไปขายถ้าว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อ่าอ่าโอเคได้ค่ะอ่ะ อ่ะมาค่ะอ่ะวางไว้เลย
เพราะป้าก็เก็บอยู่แล้ว
ได้ค่ะวางทั้งหมดเลยดีไหมคะ
ก็จริงค่ะ
หิ้วอะไรมาแล้วก็วางมาเลยค่ะ
อันไหนที่มันอันไหนที่มันทรุดก็ไม่เอาก็ได้นะไม่เป็นไรนะคะ
นะค่ะอ่า
เก็บไว้มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะไม่ได้บูชงบูชาอะไรเลย
อ่าโอ อ่าโอเคค่ะธนบัตรเนี่ยเขาไม่ไว้เขาไม่ได้มีไว้ให้บูชานะไม่ได้เป็นพระ
ใช่ ใช่
ไม่ได้มีการปลุกเสกธนบัตรเนี่ยเขาไว้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายหรือเป็นธนบัตรที่ระลึกเราต้องแยกให้ออกก่อนนะคะ
ใช่ เข้าใจค่ะเข้าใจ ค่ะเข้าใจค่ะ
อ่าอันนี้เคลือบแล้วไม่สามารถขึ้นเงินได้เลยนะรัฐบาลไม่ให้เคลือบ
จ้ะ จ้ะ
แบงค์อันนี้เป็นแบงค์ที่ระลึกของคุณป้ายับแล้วได้เจ็ดสิบบาทแบงค์สิบเนี่ยคุณป้าก็เอาไปเคลือบแล้วขึ้นเงินไม่ได้
เขาเคลือบมาค่ะก็เป็นมันเป็นที่ระลึก
อ่า อ่าเนี่ยเราได้มาฟรีเราไปงานเดี๋ยวหนูอ่านให้ป้าไปงานอะไรมาเนี่ยที่ระลึก
ใช่ ไปงานฌาปนกิจ
จะไปงานศพเขาก็เอามาแจกให้เราเป็นที่ระลึกแล้วทำไมเราจะมาขาย
ใช่ ป้าก็เก็บ อืม
ก็ ที่ระลึกงานเขาเออ <laughs> อันนี้ค่ะของป้ายับเยินมากเลยเห็นไหม
ใช่
มีมูลค่าราคา
มันอยู่ในกรอบนะแต่ป้าห่อมา
อ่าอันนี้มีมูลค่าราคาสิบหกบาทเวลาคุณป้าไปคืนธนาคารเพราะแบงค์มันเก่าแล้ว
จ้ะป้างั้นก็ป้าก็ไปฝากธนาคาร
ใช่แบงค์หกสิบสวยไหมเนี่ย
ไม่สวย
อ่าที่
ป้าเนี่ยยัดมาเนี่ย
ไม่สวยป้ายัดมาเนาะ
ป้ายัดมา
ที่ร้านเนี่ยหน่อยขายกรอบแถมแบงค์สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
จ้ะ จ้ะ
คุณลุงเห็นไหมคะนู่นบนชั้น อ่าเห็นไหม
อันไหนขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ได้ซีเรียส
มันขายไม่ได้ทั้งหมดเลย อันนี้มันขายไม่ได้ทั้งหมดเลยเพราะว่าแบงค์คุณป้าเนี่ยผ่านการใช้งานแล้วทั้งหมด แบงค์ห้าสิบก็เก่า
จ้ะ ใช่
แบงค์เวียดนามอันนี้ก็ชำรุดเนี่ยอันนี้นะอันนี้ได้หกสิบบาทเพราะมันชำรุด
อันไหนใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ
อินเดีย
ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะคะแต่ก็เก็บไว้เพราะไม่ได้ใช้อย่างที่บอก
จ้าได้ค่ะ อ่าเก็บไว้ไม่ได้ใช้อ่ะทั้งหมดนี้เก็บได้เลยค่ะ
แล้วป้ามีเหรียญมาป้ามา
จ้า อ่ะอันนี้นะได้หกสิบบาทอันนี้ไม่ได้อ่ะไปขึ้น
ดูป้า
นี่นะ ตรงนี้ได้มูลค่าตามราคาหน้าแบงค์ทั้งหมดแต่อะไรเคลือบขึ้นเงินไม่ได้และอันนี้ได้หกสิบบาท
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
คืนคุณป้าก่อน
แล้ว แล้วเหรียญดูไหมคะ
อ่าเหรียญดูไหมอ่ะอยากให้ดูดูให้หมดทุกอย่างเลยค่ะมาค่ะอ่ะมา
ป้าไม่ได้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลย
เหรียญอันนี้เป็นเหรียญ
คือป้าขายของอะค่ะป้าเห็นมันแปลกป้าก็เก็บ
ขายของเห็นแปลกก็เก็บ
จ้ะ
เขาจ่ายเงินป้าเป็นสิบบาทอย่างนี้ใช่ไหมซื้อขายกันสิบบาทปกติ
ใช่ จ้ะ
มันก็ได้ราคาสิบบาทปกติ
จ้ะ
มันไม่ได้แพง
ก็ขายราคานั้นใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเป็นเหรียญที่ใช้หมุนเวียนไง เหมือนกันคุณป้า
มีเหรียญพุทธมีเหรียญอะไรเหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
ไม่ได้รับเลยหนูรับซื้อเหรียญทองคำหนูถึงบอกว่าป้าดูคลิปอะไรอันนี้เก็บได้ทั้งหมดมาขายไม่ได้นะต้องเก็บกลับบ้านจ้า
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เพราะเราก็ได้มาจากการซื้อกับค่าจากการที่เขามาจ่ายเงินเรามันก็ได้แค่นั้นจริงๆอ่ะ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ อันนี้ป้าไม่โกหกพูดตรงๆ
ได้ค่ะ
คือไม่คือเก็บไว้ก็คือเก็บก็เก็บก็เก็บอยู่อย่างนี้
ก็ใช้ ก็ออกไปป้าก็ใช้จ่ายขึ้นรถเมล์ใช้ชีวิตประจำวันได้เลย
คือเก็บก็คือเก็บเก็บเก็บ
เชิญลูกค้าได้เลยพี่น็อต ของคุณป้าเสร็จแล้ว
ป้าเข้าใจค่ะ
ค่ะยินดีค่ะคุณป้าเข้าใจแล้วเนาะ
ก็มาก็แอดไลน์มาให้ดูไม่เป็นไงคะก็เลยมาด้วยตัวอยู่ใกล้ๆ
จ้า ได้ค่ะสวัสดีค่ะ